ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เปิดโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยในศึกเดือดเจอศรีลังกา ใครจะได้ลงสนาม แผนลับของอิชิอิคืออะไร อิชิอิจะมีทีเด็ดเซอร์ไพรส์อะไรให้เราได้ตื่นเต้นกันบ้าง แต่ศรีลังกาไม่ใช่ทีมที่ง่ายพวกเขาพร้อมสู้สุดกำลัง ไทยจะจัดทัพอย่างไรเพื่อกุมชัยชนะ จุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งสองทีมจะตัดสินชะตาของเกมนี้ ห้ามพลาดทุกวินาที เพราะเกมนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของทัพช้างศึก เพราะนี่คือเกมที่ทุกคนต้องดู สามารถรับชมเรื่องราวสุดมันได้ในคลิปนี้เลย ก่อนจะไปชมฝากกดไลค์กดแชร์ และกดซับตะไคร้ด้วยนะครับ เริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดแรก ทีมชาติไทยเตรียมเปิดฉากพบกับศรีลังกา ในเกมที่สำคัญต่อโอกาสเข้ารอบของทัพช้างศึก นี่เป็นนัดที่ทีมชาติไทยหวังเก็บ 3 แต้มให้ได้ เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนจะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้นในเกมถัดไป ศรีลังกาอาจไม่ได้เป็นทีมชั้นนำของเอเชียแต่ก็ประมาทไม่ได้ เนื่องจากพวกเขาเป็นทีมที่มักเล่นด้วยพลังใจสูง และมีความมุ่งมั่นเต็มที่การประเมินเกมนี้จึงต้องมองให้รอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นแทคติก รูปแบบการเล่น จุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งสองทีม มาดูกันว่าการจัดทัพของไทยจะเป็นอย่างไร จุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งสองทีมมีอะไรบ้าง และผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ทีมชาติไทยมีจุดแข็งหลายด้านที่ช่วยให้พวกเขาสามารถแข่งขันกับทีมระดับเอเชียได้อย่างสูสี เกมรุกของไทยมีความหลากหลาย และสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การเข้าทำได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการต่อบอลสั้นสไตล์ติกิตาก้า การเปิดบอลจากด้านข้าง หรือแม้แต่การยิงไกลจากแถวสอง ซึ่งช่วยให้ทีมสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละเกม ทีมชาติไทยมีผู้เล่นที่เชี่ยวชาญการเล่นบอลสั้น เช่นชนาธิปสงกระสิน วีระเทพป้อมพันธ์และสุภโชคสารชาติ ที่สามารถเล่นเกมเจาะแนวรับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่ปีกอย่าง สุพนัทเหมือนตาและนิโคลัสมิเกลสันสามารถเติมเกมจากริมเส้น และเปิดบอลเข้ากลางให้กองหน้าจบสกอร์ นอกจากนี้ทีมยังมีอาวุธสำคัญอย่างการยิงไกลจากนักเตะอย่างพีรดล ฉ่ำรัศมีที่สามารถสร้างโอกาสจากนอกกรอบเขตโทษได้ ความสามารถในการเข้าทำที่หลากหลาย ช่วยให้ทีมชาติไทยไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ตัน และสามารถปรับแผนการเล่นได้ตามจังหวะของเกม ประสบการณ์ของนักเตะเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ช่วยเพิ่มความนิ่งให้กับทีม ผู้เล่นหลากหลายคนผ่านเกมระดับนานาชาติมาแล้ว ชนาธิปสงกระสินเคยเล่นในเจลีกญี่ปุ่น และเผชิญกับคู่แข่งระดับสูงมาแล้ว ขณะที่เอลิสดอลลอและโจนาธานเข็มดีมีประสบการณ์ในลีกต่างประเทศ ความมั่นใจจากประสบการณ์ทำให้ทีมชาติไทยสามารถเล่นภายใต้ความกดดันได้ดีกว่าเดิม อีกทั้งยังมีผู้เล่นที่มี X Factor สามารถเปลี่ยนเกมได้ เช่นชนาธิปที่มีความสามารถในการเลี้ยงบอลและจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ สุภโชคที่สามารถสร้างโอกาสจากลูกนิ่ง และสุพนัทที่มีความเร็วสูง และสามารถลากเลี้ยงฝ่าแนวรับได้ดี การมีผู้เล่นที่สามารถพลิกเกมได้ช่วยให้ทีมมีความอันตรายมากขึ้น และไม่สามารถถูกคาดเดาได้ง่าย อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยยังมีจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงเพื่อยกระดับทีมให้ดียิ่งขึ้น หนึ่งในปัญหาที่พบได้บ่อยคือแนวรับที่ยังมีปัญหากับลูกกลางอากาศ แม้จะมีเซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งอย่างเอลลิสดอลเลาะและโจนาธานเข็มดี แต่ทีมชาติไทยยังเสียประตูจากลูกตั้งเตะบ่อยครั้ง โดยเฉพาะเมื่อต้องเจอทีมที่มีศูนย์หน้าสูงใหญ่ ปัญหาหลักก็คือการยืนตำแหน่งที่ไม่ดีพอทำให้เสียเปรียบคู่แข่ง รวมถึงความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ยังสู้กับกองหน้าตัวใหญ่ของทีมจากตะวันออกกลางไม่ได้ แนวทางแก้ไขคือการฝึกซ้อมลูกตั้งเตะให้มากขึ้น เพิ่มความเข้าใจระหว่างผู้เล่นแนวรับ และพัฒนาความแข็งแกร่งทางกายภาพด้วยโปรแกรมฝึกกล้ามเนื้อที่เหมาะสม อีกหนึ่งปัญหาสำคัญคือฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวา บางนัดทีมไทยสามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งได้ แต่ในบางเกมกลับเล่นผิดฟอร์ม และแพ้ให้กับทีมที่เป็นรอง สาเหตุของปัญหานี้มาจากการขาดสมาธิในบางช่วงของเกม ทำให้เสียประตูง่ายๆ รวมถึงความกดดันจากแฟนบอลและสื่อที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะ นอกจากนี้ โปรแกรมการแข่งขันที่หนักหน่วงอาจทำให้นักเตะมีอาการเหนื่อยล้า และส่งผลต่อฟอร์มในสนาม แนวทางแก้ไขคือการพัฒนาสภาพจิตใจของนักเตะ โดยใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาการกีฬา และการจัดการโปรแกรมฝึกซ้อมให้เหมาะสมเพื่อลดภาระของนักเตะ หากทีมชาติไทยสามารถแก้ไขจุดอ่อนเหล่านี้ได้ พวกเขาจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น และสามารถแข่งขันกับทีมระดับท็อปของเอเชียได้อย่างมั่นใจ การวิเคราะห์ทีมชาติศรีลังกาในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกับทีมชาติไทยนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เข้าใจถึงรูปแบบการเล่นของคู่แข่งอย่างลึกซึ้ง ซึ่งแม้ว่าศรีลังกาจะไม่ได้เป็นทีมชั้นนำของเอเชีย แต่พวกเขาก็ยังมีความอันตรายในบางจุดที่สามารถสร้างปัญหาให้กับทีมชาติไทยได้ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมสวนกลับที่รวดเร็ว และลูกตั้งเตะที่อาจทำให้แนวรับของไทยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก ขุมกำลังหลักของศรีลังกา ทีมชาติศรีลังกา มักจะเน้นการเล่นที่มีความรวดเร็ว และใช้การสวนกลับเป็นหลัก โดยการทำเกมจากแนวหลังไปข้างหน้าด้วยความเร็ว ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์ที่สามารถสร้างปัญหาให้กับทีมที่มีการโจมตีสูง เช่นทีมชาติไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมชาติไทยมีแนวรับที่ยังต้องการการพัฒนาการในหลายด้าน ศรีลังกาไม่ได้มีชื่อเสียงในเรื่องของการครองบอลหรือการเล่นที่สวยงามเหมือนกับทีมชาติชั้นนำในเอเชีย แต่มักจะใช้จุดแข็งในเรื่องของการเล่นแบบตรงไปตรงมา และพยายามหาจังหวะที่จะทำประตูจากการสวนกลับที่รวดเร็ว หรือจากลูกตั้งเตะที่อาจสร้างความวุ่นวายในกรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้าม ระบบการเล่นของศรีลังกา ระบบการเล่นของศรีลังกามักจะเป็นการเน้นการป้องกันและการสวนกลับอย่างรวดเร็ว โดยในหลายๆเกมพวกเขาจะเล่นในระบบ 4-4-2 หรือ 4-3-3 ขึ้นอยู่กับลักษณะของคู่ต่อสู้ ซึ่งการเล่นในระบบนี้ทำให้ศรีลังกามีความยืดหยุ่น และสามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์ของเกม ในบางครั้งพวกเขาจะเน้นการตั้งรับแล้วรอโอกาสในการสวนกลับจากด้านข้าง หรือจากการผ่านบอลยาวขึ้นไปให้กองหน้าที่มีความเร็วสูงได้วิ่งเข้าไปทำประตู เกมรับของศรีลังกาเป็นหนึ่งในจุดที่พวกเขาให้ความสำคัญอย่างมาก โดยการตั้งรับแบบเป็นระเบียบ และการพยายามป้องกันการโจมตีจากแนวรุกของทีมคู่แข่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีในบางเกม โดยเฉพาะเมื่อพอวกเขาต้องเจอกับทีมที่มีความสามารถในการครองบอลสูง พวกเขาจะเน้นการตั้งรับลึกและรอโอกาสในการสวนกลับ ซึ่งทีมชาติไทยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ จุดแข็งของทีมชาติศรีลังกา การสวนกลับที่รวดเร็ว ศรีลังกามีความเร็วในการโจมตีที่สามารถทำให้คู่แข่งที่เปิดเกมรุกหนักตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยง การสวนกลับของศรีลังกาจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยใช้ความเร็วของกองหน้าและปีกในการเจาะแนวรับของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งทีมชาติไทยที่มักจะเล่นเกมรุกสูงต้องระมัดระวังการถูกสวนกลับในช่วงที่แนวรับยังตั้งตัวไม่ทัน ลูกตั้งเตะ ศรีลังกามีความสามารถในการสร้างอันตรายจากลูกตั้งเตะ อย่างเช่น การเตะมุมหรือฟรีคิกจากระยะกลางและใกล้กรอบเขตโทษ โดยเฉพาะเมื่อมีนักเตะที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งในกรอบเขตโทษ ซึ่งลูกตั้งเตะเหล่านี้สามารถสร้างปัญหาให้กับแนวรับของทีมชาติไทยได้ หากทีมไทยไม่สามารถจัดการกับลูกตั้งเตะได้ดีพอ กองกลางตัวตัดเกม ศรีลังกามีกองกลางที่มีความแข็งแกร่งในการตัดบอลและแย่งบอลจากคู่แข่ง ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาสามารถคุมเกมในแดนกลาง และทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสร้างเกมรุกได้สะดวก บางครั้งกองกลางของศรีลังกายังสามารถใช้การตัดบอลเพื่อเริ่มเกมสวนกลับที่รวดเร็วได้ทันที ซึ่งจะเป็นอันตรายหากทีมชาติไทยไม่สามารถควบคุมการจ่ายบอลและการเล่นในแดนกลางได้ดี ผู้เล่นที่ต้องจับตามอง กองหน้าตัวเก่ง กองหน้าของศรีลังกามักจะมีความเร็วสูง และมีความสามารถในการจบสกอร์จากโอกาสที่เกิดขึ้นจากการสวนกลับ หรืออาการเปิดบอลจากริมเส้น พวกเขาจะอาศัยความเร็วในการหนีการประกบของกองหลัง และมักจะยิงได้แม่นยำจากการทำประตูระยะกลางหรือระยะไกล ซึ่งการป้องกันกองหน้าเหล่านี้ จะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทีมชาติไทย กองกลางตัวตัดเกม การทำหน้าที่ของกองกลางในบทบาทการตัดเกมของศรีลังกานั้นถือเป็นจุดเด่นอย่างมาก พวกเขามีความสามารถในการขัดขวางการโจมตีจากทีมคู่แข่งได้ดี ด้วยการแย่งบอลจากคู่แข่งและขับเคลื่อนบอลไปข้างหน้าในการโจมตี ซึ่งสามารถทำให้ทีมชาติไทยต้องเผชิญกับการเสียบอลในแดนกลางได้ หากทีมไทยไม่สามารถควบคุมการจ่ายบอลและการเล่นในแดนกลางได้ดีพอ แบ็กซ้ายขวาที่มีความเร็ว อีกหนึ่งจุดแข็งของศรีลังกาคือการใช้แบ็กซ้ายและขวาในการเติมเกมรุกจากด้านข้าง โดยมีการเปิดบอลที่แม่นยำเข้ากลางให้กองหน้าหรือกองกลางที่วิ่งขึ้นมาในกรอบเขตโทษ ซึ่งอาจทำให้การตั้งรับของไทยเกิดความวุ่นวายหากไม่สามารถควบคุมการเติมเกมของแบ็กเหล่านี้ได้ ความท้าทายสำหรับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยจะต้องระมัดระวังการสวนกลับที่รวดเร็ว และการใช้ลูกตั้งเตะของศรีลังกา โดยเฉพาะในช่วงที่พวกเขาเปิดเกมรุกหรือเมื่อไทยได้ลูกเตะมุมหรือฟรีคิก ไทยจะต้องมีการวางแผนในการรับมือกับการสวนกลับที่รวดเร็ว และต้องระมัดระวังการป้องกันลูกตั้งเตะที่อาจสร้างปัญหาให้กับแนวรับของทีม นอกจากนี้ การคุมแดนกลาง และการจัดการกับกองกลางตัวตัดเกมของศรีลังกา จะเป็นส่วนสำคัญในการควบคุมเกม และไม่ให้ศรีลังกามีโอกาสทำเกมได้ง่ายเกินไป การทำประตูและการรักษาความมั่นคงในแนวรับของทีมชาติไทย จะเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าชัยชนะในเกมนี้ วิเคราะห์ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทย ในตำแหน่งผู้รักษาประตู คาดว่าปฏิวัติคำไหมจะได้รับโอกาสลงเฝ้าเสา ด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งและประสบการณ์ที่มากพอ เขามีจุดเด่นในเรื่องการอ่านเกมและการออกมาตัดบอลที่ดี ซึ่งจะช่วยให้แนวรับของไทยมีความมั่นคงมากขึ้น แนวรับจะประกอบไปด้วยนิโคลัสมิเกลสันในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วและสามารถเติมเกมรุกได้ดี เขามีความสามารถในการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น และช่วยเสริมเกมบุกในกรณีที่ทีมต้องการความได้เปรียบทางริมเส้น คู่เซนเตอร์แบ็กคาดว่าจะเป็นเอลิสดอลเลาะและโจนาธานเข็มดี ซึ่งเป็นการจับคู่ระหว่างนักเตะที่มีประสบการณ์กับดาวรุ่งที่กำลังฟอร์มดี ดอลเลาะเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งลูกกลางอากาศดี และสามารถอ่านเกมได้อย่างแม่นยำ ส่วนเข็มดีเป็นผู้เล่นที่มีพลังงานสูง มีความสามารถในการประกบตัวและตะกเดมได้ดี ทำให้แนวรับของไทยมีความสมดุลมากขึ้น แบ็กซ้ายคาดว่าจะเป็นอิราฟาน ที่มีความสามารถทั้งเกมรับและเกมรุก สามารถขึ้นไปเติมเกมบุก และลงมาช่วยเกมรับได้ดี ในแดนกลางอิชิอิน่าจะเลือกใช้พีระดลฉ่ำรัศมี เป็นมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งมีจุดเด่นในการตัดเกม และช่วยสนับสนุนแนวรับได้ดี เขาจะเป็นตัวเชื่อมสำคัญในการช่วยป้องกันเกมสวนกลับของศรีลังกา ขณะที่วีรเทพป้อมพันธ์น่าจะรับบทบาทเป็นกองกลางเชื่อมเกม มีหน้าที่คุมจังหวะการเล่นของทีมและกระจายบอลไปยังแนวรุก ในแนวรุกสุภโชคสารชาติจะรับบทเป็นปีกขวา เขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคดีสามารถเลี้ยงบอลและสร้างสรรค์เกมได้ดี รวมถึงสามารถตัดเข้าในมายิงประตูได้อีกด้วย เพลย์เมคเกอร์ของทีมคาดว่าจะเป็นชนาธิปสงกระสินซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกของทีม เขามีความสามารถในการจ่ายบอลที่แม่นยำ สามารถพาบอลไปข้างหน้าและสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี ขณะที่สุพนัทเหมือนตาจะเล่นเป็นปีกซ้าย ซึ่งเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วและการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม สามารถสร้างความอันตรายในจังหวะดวล1ต่อ1กับกองหลังคู่แข่งได้ดี กองหน้าตัวเป้าคาดว่าจะเป็นพาทริกกุสตัฟสัน หัวหอกลูกครึ่งไทย สวีเดน ซึ่งมีร่างกายที่แข็งแกร่ง และมีความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบขาด เขาสามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดี และเป็นตัวพักบอลที่สามารถช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเล่นเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การคาดการณ์ผลการแข่งขัน จากการวิเคราะห์ทั้งหมด หากทีมชาติไทยเล่นได้ตามมาตรฐาน ด้วยขุมกำลังที่แข็งแกร่งในแนวรุก ประสบการณ์ของนักเตะตัวหลัก และความสามารถในการควบคุมเกม ทีมชาติไทยมีโอกาสสูงที่จะคว้าชัยชนะจากศรีลังกา โดยที่สกอร์น่าจะอยู่ที่ 2-0 หรือ 3-1 ทีมไทยมีความสามารถในการสร้างโอกาสจากการเล่นเกมบุกที่รวดเร็วและแม่นยำ หากสามารถควบคุมจังหวะเกม และรับมือกับการสวนกลับของศรีลังกาได้ ผลการแข่งขันในที่สุดจะเป็นชัยชนะของทีมชาติไทย แล้วคิดว่าจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ ใครจะได้ลง 11 ตัวจริงบ้าง สามารถคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับ Go to 5,000 sub ครับ